สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรามาดูหน้างานของทีมงานเรืองแสงครับ วันนี้วันที่ 7ครับ ก็ยังลุยสระเหมือนเดิมครับ ยังลุยที่สระเหมือนเดิม นี่ฮะ รถไถก็ เป็น ไถบริษัทนะครับ วันนี้ อีกคันหนึ่งไม่เห็นมานะ คันหนึ่งไม่เห็นมา เป็นรถไถ คันของบริษัทเองนะครับคันนี้ ระวังจ้าระวัง ไปเยอะๆก็เพิ่งมาวันนี้นะครับ เพราะว่าไปทำท่อไอเสียมา เอา ตาดันทีเดียวครับ ดันลงไปล่างสบายครับ โอ้ตัวนี้ฝาท้ายระเบิดดีฮะ อ๋อพอโอ้ โอ้ พี่น้อง เกือบตกนะครับโอ้ อันตรายนะครับแบบนี้ โอ้ดูครับไม่ต้องดันครับ โอ้ ดู นิดเดียวฮะ โอ้ยอันตรายมาก เอาไว้มันกั้นดิน เอาไว้มันกั้นดินนะ มาดูคันนี้ฮะ ระวังนะมันสระมันลึกนะ อันตรายนะอย่าทำเล่นนะ อย่าทำเป็นเล่นนะครับ เกลี้ยงครับ ลงเลยลงเลย ตอนนี้ใช้รถไถของเรานะครับเมื่อวานก็น่าจะได้ใช้อยู่มั้ง แต่ว่าเราก็ไม่รู้นะครับ ไม่ได้อยู่ ติดตาม ตอนได้ยินข่าวว่ามันฟิวมันขาดอะไรก็สักอย่างนะครับของเจ้ารถสายดันนะ อู้ทะเลซ่า หายปิดโนจัดพอแล้ว เข้าไปใกล้นะครับระวังนะครับฝั่งซ้าย น่า อย่านะล้อลอยเลยครับล้อซ้ายลอยแล้วนะ ล้อซ้ายลอยเลยนะ อย่าทำเป็นเล่นไปนะ ฝาท้ายไม่เปิด เอาดำลงไหมดำลงไหม อันตรายได้นี่ เนี่ยถอยมาลึกอันตรายครับ ฝาท้ายมันไม่เปิดอ่ะ โอ้ สวยแล้วเจ้าน้องทะเลซ่า ดินมันเป็นก้อนนะมันดันฝาท้ายไม่เปิด มันได้ดินอยู่ ดันดินออก ดำไม่ลง ดันดินลง โอ้ ถอยไปอัดกองเกินนะครับไปใกล้เกินแล้วก็ดินมันยุบฮะ ดินมันยุบนะ ลอยเลยนะ เอ๊ะฝาท้ายมันฉีกด้วยละมั้งนั่นน่ะ เฮ้ยไม่ได้ เพราะว่ามันดัน สไลด์ดินเลย ถ้าเรางัดดำจะขึ้นไหม แบงงัดให้น้ำมันลงอ่ะ งัดช่วยอ่ะแล้วดำลงอ่ะ อันตรายครับตรงนั้นมันยุบด้วยนะครับแล้วก็มันเอียงไปฝั่งนู้นน่ะ บาดเจ็บอีกหนึ่งครับล้อหน้าลอยฮะ มันอันตรายครับสายอย่างถอยตรงสายอย่างเงี้ยถ้าเข้าไปใกล้มากไม่ได้นะครับเพราะว่าดินมันจะสไลด์ลงไปเลยนะ เอาผันน่ะงัดฝาท้ายแล้วก็เอากดดำลงนะ งัดท้ายขึ้นอ่ะ งัดฝาท้ายน่ะ แล้วกดดำลงกดดำลงงัด งัดแล้วก็ ยกขึ้นน่ะ ไม่เอาทางนี้มาตัดตา เอาดำลงดำลง ไม่เอาดำลงเฉยๆไม่ต้องกระตุก เอาดำลงเฉยๆนะ เอาดำลงเฉยๆให้ช่วยกันงัดตูดนะเอาดำลงเฉยๆไม่เนี่ยตาช่วยดันงัดตูดไง ไม่ต้องกระตุกเอาลงเฉยๆปลดเกียร์ออก มาดักเกียร์เตะให้ดำมันลงเฉยๆนะ ไม่เขางัดช่วยอยู่ งัดขึ้นงัดขึ้น เอามาแล้วเปิดแล้ว ลงแล้วทีนี้ เลยแล้วกระตุกขึ้นเลยทีนี้ เอาไป เลย เอาสบายครับ บาดเจ็บอีกหนึ่งครับ ฝาท้ายหลุดออกนะ ต้องเข้าไปทำก่อนละมั้ง เพราะว่า มันฉีกออกหมดเลย อันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ